สนับสนุนโดย Suzuki CS GL Plus More to Discover
กลับมาสนุกกันต่อกับคาราโอเกมครับ และตอนนี้ทีมคาราคาซังตามอยู่ที่1-2 คะแนนครับ
อืมโอเค
แต่รอบนี้ยังมีการพลิกโผกันได้นะครับเตือนไปก่อน
ใช่มีพลิกโผกันได้เพราะเพลงละ2คะแนนนะครับ
อืม
กติการอบที่2นี้นะฮะสำหรับผู้มาใหม่นะผมก็คือ คุณ ต้องแข่งกันประมูลคำร้องใครกดติดก่อนใครกดไฟติดก่อนจะ ได้มีสิทธิ์เริ่มและจบประมูล ในรอบนั้นนะครับผม สูง เพดานอยู่กับโฟนะผมโฟจะเป็นคนบอกว่าเพดาน ต่ำสุดคือเท่าไหร่ สูงสุดในรอบนี้คือ1คำร้องคือเปิดคำร้องเดี๋ยวเปิดและตอบเลย นะครับถ้าคุณมั่นใจว่าเพลงนี้มันมาแน่นะฮะ ก็ลง1ไปเลยก็ได้ นะครับ มา โดยที่เราจะบอกชื่อนักร้องก่อนถ้ามีฟีเจอริงเราจะบอกชื่อนักร้องหลักในเพลงนั้นมานะครับ เอาแหละ รอบที่2ประมูลคำร้องนะฮะ แชมป์มีหวั่นใจบ้างไหมเพราะตอนเนี้ย2-1
ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็นำไปก่อนแล้วกัน
นำไป มาและชุดเพลงของเราครับผมสนับสนุนโดย
อ่ะฮะนี่ครับซูซูกิเซียนครับ
เรามาเริ่มเล่นคาราโอเกมครับ
อ่ะเริ่มเพลงที่หนึ่งกันเลย
เพลงที่1นะครับ นักร้องนะฮะ เรวัตพุทธินันท์
โอ้โห
พี่เต๋อมาเลย
งานยากฮะ งานยากฮะเด็กก็ต้องสู้ครับเริ่มที่10คำร้อง ก่อนครับ
เปิดครับ
ต่ำสุดอยู่ที่10คำร้องครับผมจะเท่าไหร่ดีฮะ
เฮ้ย แบงค์มึงใจกับกูปะล่ะ
อ่ะ
8
8
8อ้าว8คำร้องครับแบงค์ครับ
โยน
โยนเลย
เอ้า
รีบอ่ะแบงค์รีบอ่ะ
เฮ้ย โยนเลย เฮ้ยอาจจะเป็นเพลงง่ายก็ได้นะ
แปดคำร้องเยอะจะตายนะมึง
โอ้ยคิดว่าผมจะรู้จักไหมล่ะ
เอ้า
ไม่รู้
ไม่รู้นะ ถ้าทีมดองตอบได้ รับ2คะแนน ถ้าตอบไม่ได้2คะแนนนี้เป็นของคารากาซังและคารากาซังนำนะครับ
ครับ
คำร้องครับ สารพัน จะ เห็น ไป แต่ จะ เห็น
เพลงชื่ออะไรวะ
ลองร้องก็ได้ลองร้องได้
สามมุม
มีคำว่ามุมครับ
คนละมุม
มีคนละมุมครับ
มุมเดียวกันเหรอ
คนละมุมเดียวกันถูกครับโอ้
เข้ามาขอกทมเองครับ
โอ้แต่ตอบไม่ทัน
กทมนี่ย่อมาจากอะไรครับ
กทมกรุงเทพมหานครในโง่เหรอ
เอาไปฟังเฉลยครับ
ไป ไปฟุกไป
มา
ตื้อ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 อ่ะคนละมุมเดียวกัน
สารพันจะเห็นไป แต่จะเห็นยังไง แต่ใจตัวเราคนละใจเดียวกันสารพันจะคิดเอา
เป็นอย่าง
เป็น
นี้คน
คนเราก็ปรับจนเข้ากันไป
ไอ้แค่
ไอ้เหี้ยสามคนแม่งร้องโคตรสมานฉันท์เลย
กูก็นึกว่าไอ้แค่กูร้องคนเดียวแล้วสองคนลิปซิงเอาไอ้ชิบหายร้องพร้อมกัน
เอา ตอนนี้ทำให้ทีมแชมป์เรากลับมานำอีกครั้งหนึ่งครับ3-2 คะแนน
ไม่เป็นไร ง่ายๆไอ้เหี้ยพลาดไปใหญ่
นะไม่เป็นไรยังมีอีกหลายเพลง
เพลงต่อไปครับ เพลงของ เสกโลโซ
โอ้คีย์บอร์ดตัวนั้นสวยดีนะ
อ่ะ เริ่มที่ 10 -4ครับร้อง
โอ้โห โอเค
กดครับ
เติร์ดครับ ทีมดองครับผมเล่นเอง ถ้าเล่นเองต้องต่ำกว่า6นะครับ
ฮะตอนนี้มันเริ่มต้น6ไม่เหรอ
ถูกใช่
เริ่มต้นต้องเริ่มต้นตอนนี้สตาร์ทอยู่ที่6จะลงเท่าไหร่
สตาร์ทที่6ลงเท่าไหร่
ก็6ก็6
จะ6ไปเลยก็ได้หรือ
6เลย
ก็6
6เลย ไหนครับ
อ่ะลดมาหนึ่งอ่ะห้า
5ครับถ้าอยากเล่นต้องต่ำกว่า5ครับ4ครับ
เล่นเลยสิ
อ้าว
ยากนะฮะ
4คำร้องนะครับ
ปุ๊บเตรียมตัว
อืม
4คำร้องคำร้องครับ ขอ เพียง แค่ ฝัน
ผู้ชนะครับ
ถูกครับ
อ้าว
ขอร้องได้ไหม
เอาโฟดีกว่าเอาโฟไป
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นชนะ
ข้าคู่ชิงทุนกูว่า
สวัสดีครับ ข้าคู่จริงเธอ
เบอร์ดี
อายิโนโมโตะ
แหมสองเพลงโปรโมทจังเลย
มึงจะเล่น มึงจะเล่นเลยมึงเล่นให้หมดเลยอ่ะ
แหมแหมโปรโมทจังเลยบ้าบอจริงร้องหรือลุ้นมาร์คทูนะครับ
ไปเมื่อกี้นี้
อ้าว
ก็โปรเจกต์เดียวกัน
เพลงผู้ชนะของเสกโลโซครับผมทำให้ทีมผู้ท้าชิงกลับมานำอีกครั้งหนึ่งเป็น4-3ครับ
เออบอกแล้วมีหลายเพลง
อ้าวตามมาทันตามมาทัน เพลงที่3ครับ เพลงของ เจตรินวัฒนศิลป์
โอ้โห เจว่ะ
เริ่มที่ 8คำร้องครับ
โอ้
เอาพร้อมแล้ว เอามือแตะที่หูแล้วก็กดเข้าไปเลย
แบงค์ติดครับ ถ้าอ้าวลงเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่เลข8ครับ
8ครับ
8เลย
8
ทีมดองครับ
เจตลินเหรอ
พี่เจ
เจตลินเหรอเจตลินวัฒนศิลป์เหรอ
ได้แล้ว
6ครับ
เจฟิมเดี๋ยวอันนึง
เท่าไหร่นะ
อันนึงเจฟิม
7
7เหรอ ไม่อ่ะผมเอา6
เอา6
เอา6นะ
สรุปเขา6ครับ
6ครับ
สรุปเขา6
เอา ทีมแชมป์ครับ ถ้าอยากจะเล่นต้องต่ำกว่า6ครับ
5
5ครับ
เขาเล่นไปให้เขาเล่น
สงสัยอยากเล่นจริง
อยากเล่นจริงๆอยากเล่นจริง
4
5คำร้องนะครับถ้าตอบถูกกลับมานำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คำร้องครับ ข้าง ใน ลึก ลึก
ผมตอบเลยได้ปะ
ตอบครับ
คาใจครับผม
ถูกครับ
พี่เจมาแล้ว
ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกัน ไม่ทันพูดคำลา จืดจางกันไปแม่เคยเห็นลาวเพี้ยงข้าวเหนียวไหมล่ะ ถึงต้อง มาหาเธอ บอกกับเขาได้ไหม
ให้ไหม
ไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขาเห็นใจกันบ้างที่ต้องการเพียงแค่ลา มองหน้าเธออีกครั้ง เอ่ยคำลาคำที่มันคาใจ
โอ้โห
นี่ครับท่านี้ซ้อมมา2 เดือนเต็ม
ครับผมถ้าคนลาวปั้นข้าวเหนียวนะ
นี่คุณดูท่านี่ไม่ใช่ท่านั้นนี่คุณดูท่าโพสผมนี่
ครับ
พอโพสปั๊บโอ้โหแฟนบอกเลยอุ้ยเหมือนลียงเจ
ลียงเจดาราเกาหลี
โอ้ย ลียงเจสู้ตาย
ไอ้บ้าเอ้ย
แม่ แต่ตอนนี้เกมของเราก็ดูเดือดใช่ย่อยนะผมเพราะตอนนี้5-4 คะแนนครับ
โอ้ยให้มาได้อย่างงี้สิ
เอาแล้วตีตื้นแล้ว เพลงที่ 4ครับ
อืม
นักร้องนะครับ ทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรี
โอ้โห
โอ้โหทีทั้งนั้น เริ่มที่10เอ้ย-3 7คำร้อง
-3ให้ด้วย
ปรากฏ อ้าวกดเลยครับรออะไรขึ้น
เอิร์ธ
เอาโอเค แหม
กลัวกดไม่ติดยำ
แหมกดย้ำๆกดย้ำๆให้กูด้วย เอา
แม่
ต่ำสุด ต่ำตอนนี้คือ7คำร้องครับเท่าไหร่7ครับ
7เต็ม
เอาฝั่งของคาราคาซังครับผมเท่าไหร่ดี คาราคาซังครับตอนนี้ คุณฝั่งของทีมผู้ท้าชิงเนี่ยมี7คำร้อง
ห้า
5เลย
โอ้
โห
กบทรงสิทธิ์นะ
โอ้ทำไมลดแค่สอง
เอ้ย เอ้า ทีมดองครับผมถ้าอยากเล่นต้องต่ำกว่า5ครับ
แบงค์ ลดแค่หนึ่งลดแค่หนึ่งเองก็ได้เล่นแล้วไอ้
สี่
สี่เล่น
4คำร้องนะครับ ถ้าได้6คะแนนจะเป็นการแข่งขันที่บี้กันสนุกมาก
ของกระตก
พร้อมนะครับ4คำร้องคำร้องครับ ห้าม ใจ เท่าไหร่ หัวใจ10วินาที
กบทรงสิทธิ์เป็นไง
ไม่ใช่
มันได้
ครับ
ท่าน
โอเคกระผมพี่กบมาแล้วครับ
ไปเฉลย
เอาร้องไป
ห้ามใจเท่าไร
ใจห่า
หัวใจก็ยังไม่ฟัง ยังหวัง ว่าเธอจะสนใจ ทั้งที่เธอ เห็นเราไม่มีความหมาย ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่ามันชื่อทุย
แล้วเบอร์สเตอร์แปดอะไรวะเนี่ย บทนี้มันจบไปแล้วเลย
ปัดโท เอา แต่วันนี้สนุกแน่เพราะตอนนี้6-5 คะแนนครับ
โอ้ย
ข้อนี้ข้อสุดท้ายเพลงสุดท้ายในรอบนี้ถ้าคารากาซังได้กลายเป็น7-6สนุกแน่รอบถัดไป
สนุก
นักร้องนะครับ อัศนีวสันต์โชติกุล
โอ้ เริ่มที่อะไร
6
อ่ะ เริ่มประมูลที่9คำร้อง
อืม
อด
แบงค์
มาแล้วครับ
เจซิม
เจซิมมาก่อนครับผมทีมดองครับ เริ่มต้นที่เท่าไหร่ดี
แปด ค่ะ
8ครับ
8ค่ะ
8
คารากาซังครับ ถ้าอยากจะเล่นต้องต่ำกว่า8ครับ
โยน
โยนครับ
8คำร้อง
8 คำร้อง
เจซินได้ใช่ไหมโอเคช่วยหน่อย
ถ้า8คำร้องได้ ตอบได้รับไปอีก2คะแนนเป็น8คะแนนเป็น8-5นะครับ ถ้าตอบมาได้กลายเป็น7-6สนุกแน่
อืม
7 8คำร้องครับ8คำร้องคำร้องครับ
อืม
จาก ฉัน คน เดิม จาก รัก ไม่
ร้องไปร้องไปเรื่อยๆไม่อยู่ในนั้นไม่อยู่ในนั้น
จากฉันคนเดิม
ไม่ใช่
จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น แต่ขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไรฉันยังรักเธอ
คนสุดท้ายของอัศนีวสันต์โชติกุลครับผมทำให้ตอนนี้ ผู้ท้าชิงนำเป็น8-5คะแนนครับ รอบต่อไป รอบตัดสินแล้วนะครับผมเพลงละ3คะแนน ถ้าเกิน5ข้อ5เพลงไปแล้วยังไม่มีทีมไหนถึง20คะแนนเพลงละ5คะแนนทันทีดูซิว่าแชมป์ของเราจะรักษาแชมป์ไว้ได้หรือเปล่ากับคาราโอเกมสักครู่ครับ
หลังจากที่ทีมแชมป์ของเราตามหลังอยู่เพียงแค่1คะแนนเท่านั้นแต่พอมารอบนี้กลับพลาดท่าอยู่หลายเพลงเลยทีเดียวจนทำให้ตอนนี้คะแนนตามหลังอยู่ที่5-8 คะแนนทีมไหนจะได้เป็นแชมป์ได้รู้กันแน่นอนในช่วงหน้าในคาราโอเกม